ละนา
ไม่หรอกตัว
คักเนาะแม่แม่เพิ่นนี่ไหม
ฮะ
เพิ่น โอ้ย เฮ้ยเฮีย ยิ่งดึกยิ่งมันเพิ่นว่า <laughs> เจ้เบอร์มา เฮึบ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 
โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจร อย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอนคมใจคนจรให้กับเมืองร้อยเกินฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแต่นายนั้นไงส่งตามสายลม
เออ ยาวยาวไม่หน่อยยาว ยาวยาวไม่หน่อยยาวยาว <laughs>
โอ้ยแน่ใช่สาธุเด้อขอจงอมบนคาถานางกองคณะลิทองนางกองขึ้นถิ่นดินพระลานกระเอิญเดินแล้วใส่นี้ ช่วยทีเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนไว้เป็นนิดลูกนอนขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เคยข่าวคราวเป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งหรือเคียงคู่หงทอดทิ้งคงคาอยู่กรุงลืมท้องทุ่งนาไปกินน้ำตาอยู่นั้นอย่างนี้
เฮ้เฮ้
ช่วยทีเจ้าพ่อมเหสักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไวช่วยเธอเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวชายไหนแก้วมองก็เหลียวแลมองมีแต่จังหอยพอชายไหนแก้วมองก็เหลียวแลมองมีแต่จังหอยพอร้อยไปคนจากบ้านนั่นแล้วแต่คอยทุกวันน้อยเปรียบใส่ภูเขาก็ยังเบาบางไปภาษาตาใดใครน้อใครแล้วก็ปล่อยของหวานเหมือนอ้อยน้ำตาลไม่ห่วงว่าเสียเลยทุกใจเอ๋ยประจำเป็นชอบว่าจะพ่อจึงบอกให้เขาขึ้นมาน้าบางไว้แนวบ่มีคนไทย เขาเสียเอิญว่าป่าจึงกลับมาวิพื้นพื้นบ้านเก่าเฮากลมกะเจ้าองค์พ่อไม่เหสักมันเป็นอาคาเมืองมีเมืองให้น้ำเอิญ มีเมืองให้น้ำเอิญ
จว
สวัสดีบอสโจยมนินทร์ค่
ด
โอ้เพิ่นเห็นพ่อเพิ่น
ะ
พ่อมันมามาเออ
หน้าว่างไว้ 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 ว่างไว้ ว่างไว้แนวบ่มีคนไทยเขาสิเอิ้นว่าป่า
ว่างไว้ ว่างไว้แล้วแต่ลูกเราจะล้างจะเล่นห้าครั้งก็ได้วางไว้วางสักห้าครั้งก็ได้เพราะเราเหนื่อยลูก
หน้าว่างไว้
ว่างไว้ ว่างไว้ว่างไว้แล้ว บ่มีคนไถเขาสิเอิ้นป้าปาเออ
เศร้าเศร้าสิรุ่นเลข
อ่า มาแล้ว นี่มาหลุดมาหลุดก็ไปหน่อยพี่
ห้องแห้งๆนั่น เออ
โอ้ยข่อยต้อยกว่าเลยข่อยมาเมาอย่างนี้แล้วต้องเศร้าแล้ว มากับบอลกับตัว เอาบุญไฟชิตากับมาแล้วตอนนั้น
น้ำกุนกันมา
ฮะ กับมาเนาะกับมา
โอ้ยเด้อ
ด้วยเดี๋ยวเขาก็เตรียมข่าวแล้ว จะลุ้นไว้เหมือนกัน หันล่ำสิ น้ำมันได้เลยอาบอยู่
น้องตัวลุกขึ้นมาซ้อมเพลงเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ วัดโจซอนุชมาแล้วครับนู่นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สมาชิกทีมงาน
อุ้ยรองเท้า
รับเกียรติบ่รับเกียรติบ่
บัว หลาว่าพ่อซื้อมายามใดก็บ่ใส่ให้มันสีคือกันจักเทื่อ
มันเสีย
เสีย
มันไปไหน
โอ้ย
หน้าว่างไว้
มึงไงล่ะ
นั่งที่สุด
โอ้รุ่นเลขตัวนี้ ออกมากาออกมาสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดออกมาดู
อ่า
เออกาออกมาเอา เอานั่นดิ
ถ้าสิบเจ็ดออกได้กินน้ำเขียวเหรอเด้เพราะว่าข่อยเป็นเจ้าแม่เขียวนะเวลาเขาบอกเล่นอยู่ใต้ต้นโพธิ์ แล้วใช่ตรง หาผัด
เลขนี่มีหน้าที่จังได้ที่เดียวนี่
ว้าย สิบห้านาทีไหม
พ่อกันใช่พ่อ พ่อกันใช่ถ้าพ่อถึงเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดพ่อต้องซื้อชุดเจ็ดสีให้หลาเด้ เออนั่นเพื่อเอาเพื่อ
โอ้ยบ่บ่อยากใส่สื่อสุดเสื้อผ้าเจ็ดสีมาตอบ
โอ้ยิงยิงยิงให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดแม่ได้ชุดเจ็ดสีจากพ่อกันใส่
เออ เอาเอาเจ็ดสีได้บ่
แมนเขาได้เขาได้เดี๋ยวคาถาเดี๋ยว
บ้านเขาอยากได้แนวอื่นแต่เขาไปป่า
เอออยากได้ผ้าเจ็ดสี
สร้างหลาย
นี่ไปตัดสุดเด้สุดเจ็ดสีเด้
เป็นสีเขียวดิ
อันนอกง่ายกว่าละแม่
มาตั้งแต่เป็นเด็กตอนนี้ก็เด็กอยู่เนี่ย
โอเคไม่หลุดแล้ว ไหนอะไรมือเลยไหน ไหนยายบอกว่ามือเป็นอะไร ดูนี่ ดูเดี๋ยวมาดูหน่อยมาดูหน่อยหายหรือยัง เป็นที่ห้อง
เอื่อยไหมนำ บอโจ
นอนเลย
ว้าไปโกดังอ้ายชายเพิ่น
นี่
เหงื่อแตกเหงื่อแตนวันนี้อากาศกำลังดี
คือได้บรมครูมาสอน
เออดนตรีสดนะลูกเรา
ฮะ
เราจะย้ำ
เอ้า
ตรงไหนก็ได้
แม่ผู้ใหญ่กับมาตัวนี้
ว่างไว้ว่างไว้อย่างเงี้ยบ่มี
ผมมองตักถึงแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เป็นไงยูทูบเบอร์นางเรียกกันเรียกได้
โอ้ย
มุมเดียวกันผม
มุมเดียวกันพร้อม
ฟังไปใส่นี่
แรงยากต้องไปว่า
นะ สิเป็นนาที โอ้ยแพ้ค่ะ
ต้นเบิ้งอ่ะ
สั่งเป็นคำสั่งปั๊บปั๊บปั๊บ ต้นโอยเนี่ยลูกโอยโอยโอยปากกว้างเด้อโอยเด้ใช่สาธุเด้อเอ้ยปาก
ลูกละถ่ายครับเอ้ยพ่อเนี่ย
ปากกว้างๆนะลูกมันจะโอยนะลูก
เออขอยไปตั้งแต่ฟังอยู่
จะแทกเสียงเข้าไปให้เต็ม
มาโทรศัพท์ก็ถ่ายให้บอบอโทรศัพท์ไปเลยโอ้สวัสดีพลอยพลอยชิตะวีรบุรุษหน้าแก้ครับ
มีระบบรถได้เก่ง
ของแท้ได้พ่อ
เออ
ไลฟ์สดในร้าน
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เอาลูกนะ
นี่ของจริง นี่ของแท้พายุว่าโดนส่วนตีนเขาแน่ๆ
อันหนึ่งสองสามอันนี้เขียวหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวบ่รอดแล้ว
ครับ
อีกคนหนึ่งหน่อยพี่ตา
โอ้ยแต่ไปหาหมูเฮากินเขา
แม่กันตอนนั้นเท่าไหร่ก่อนนะสามสี่ปีที่แล้ว
แม่
ตอนโควิด
ต้นหน่อยๆนี่วะ
นี่ละค่ะขวบอยู่มั้งไปตอนนั้นไปหา
โอ้ลงทุนเองเนี่ยบอกผู้จัดการ
ส่งมาเห็ดกล้วยเห็ดอ้อมอยู่นี่นี่แหละถามไปวันมึงเพียง
ใช่นี่มองว่าเลย
ไข่หมดแดงเอาไปตักใส่ถ้วยแล้วมาใส่นี่ตักใส่ถ้วยแล้วก็ตักแกงใส่นะ
ปิดซะ มันสุกแล้ว
นี่ครับ มาแล้วเป็นตะเสียบพี่น้องเอ้ยป้าเหนืออ่อนครับ ขอบคุณไอเต้เด้อขอบคุณไอเต้ครับ เมืองแก้วปลาสดนะครับเพิ่นให้ราคาต้นทุนมาเลยครับ แต่ถ้าเพิ่นขายส่งก็โลละสามร้อยแปดสิบนะครับ
ราคาต้นทุนหกร้อยมั้ง
ต้นทุนเพิ่นสองร้อยยี่สิบบาท โลละ
แซ่บ
วันเสาร์นี่เหมามาครับพันหก ขอบคุณไอเต้ครับ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนครับ เบื้องแล้วเมื่อไหร่จะอยู่ซื้อครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ